สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ คลิปนี้พามาดูฮีโน่เขาเรียกว่ารุ่นอะไรนะลุงตัวเนี้ย
เซตเอ็มเซตเอ็ม
แซด เอ็ม เหรอ อ๋อมาดู แซด เอ็ม วางเครื่องเท่าไหร่สามเท่าไหร่นะ สามร้อย
เคสิบสาม
เค สิบสาม นี่มันเท่าไหร่
สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบ
สิบห้าหกสิบสามร้อย
อืมแต่พี่ก็ว่าสามสามร้อยเจ็ดหรือเปล่า
เออใช่ใช่ใช่
สามเจ็ด ซื้อเก่านอกมาเลยเครื่อง เดี๋ยวลองเหยียบคันเร่งดู เอ้า คันเร่งไฟฟ้าเนาะ โอ้ โอ้ เสียงนิ่มมากเลย เอ้า ควันอะไรออกตัวนี้วะ ฮะ ควันอะไรมันออกตัวนั้นน่ะ ฮะ
สบาย
ควันอะไร
จอดนานมั้งอะไรแล้ว จอดนาน
ยกหัวแบบไหนลุง
หายแล้วหายแล้ว
ฮะ
หายแล้ว
ยกหัวแบบไหนนี่ เดี๋ยวยกหัวให้ดูครับสวยมากเลย อันนี้หัวสวยมาก มันรถเสียโต้งเลย
เครื่องเค
ฮะ
ใครนะเคสาม
เค สิบสาม โอ้
เคสามเครื่องสาม
สามร้อยเจ็ดสิบ
นี่เหรอวะ
ยกแบบไหนอะ
จอดนานแล้วเลยนิ่งเลย เฮ้ยถามยกหัวไปดิ ยกหัวกดไหนวะ นี่เหรอวะ
ว่ายกหัวยังไง ลุงตรงนี้ครับหาที่
ที่ตรงไหน อ๋อ ลุงปลดล็อกอย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลดล็อกแล้วเปล่า อ๋อปลดแล้ว เท่าไหร่นะครับเนี่ย
คันนี้เปิดเท่าไหร่นะ
อู้
คันนี้เปิดเท่าไหร่ บอกว่าเจ็ดเกียร์เดินหน้า
อ๋อเจ็ดเกียร์เดินหน้า
ใช่
อยากกินหอย
เกียร์เออเจ็ดเกียร์เดินหน้า
แปดเกียร์ถอย อ๋อ
เปิดเท่าไหร่
โอ้ เออทำไมมันสูงแต่เครื่องอ่ะ เออ
คันนี้ราคาเปิดเท่าไหร่
เครื่องที่โรงงานกำลังวางอะไรเนี่ย
ฮะ
เครื่องนั้นที่โรงงาน
ตัวนี้นะ
เนี่ยตัวนะ
อู้
หา
สุดยอดเลย
เออหาเลย
เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูครับ อู้ นี่ไง เค สิบสาม ซี เท่าไหร่วะ สามร้อยเจ็ดสิบ นี่ครับ สามร้อยเจ็ดสิบ พี เอส อ่า ดูเทอร์โบครับ ดูอินเตอร์ แปดสิบแปดนะ อ่า ลุงเครื่องนี้ซื้อมาเท่าไหร่แล้ว
ว้านตกของแสนกว่า
สองแสนกว่า โอ้
นะ
ใหญ่มากๆเลยเนาะ
วางเครื่องไอ้ซูโม่ตัวใหม่
นี่นะ โอ้ ลากสบายเลย
แล้วห่วงจัดการ
โอ้ ใหญ่น่าดูเลยครับ ก็หายใจ ดูเทอร์โบอะ ลูกเบลเลอร์เลย แปดสิบแปดครับต่อรองคันนี้ อึ๊บ ดูคัสซีกันหน่อย คัสซีมันรหัสอะไรเนี่ย
มันตีเป็นอะไรไงเฮียใส่เฮียปู
ฮะ
มันเป็นที่ห่างใส่เฮีย
เอสเอส
แต่งเฉย
ฮะ
มันเลยแต่งแล้วเฉยใส่เฮียไง
อ๋อ นี่ไง เอส เอส หกหกหนึ่ง เอ ครับ
เขาตัดมันตีก็ใส่เฮียมันไม่เป็นไร
อืม
เขาเหล็กแต่ใส่เฮียเลย เฮียเฮีย มีเฮียด้วยหัวลากด้วย
อ๋อตรงนี้เป็นเฮียบตรงนี้เหรอ
เออติดเฮียเอาเฮียออกไป
เอาเฮียบออกไปแล้ว
เออเกณฑ์ออกไปแล้วเฮียท่อ
ครับ มาดูเพลาข้างเท่าไหร่สิบน็อตไหม
สิบน็อต
เพลาข้างฮีโน่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตัวใหม่แล้ว
สิบน็อต ตัวใหม่ ดูชุดพอโบกี้ ลูกหมากอะไรยังอัดมาใหม่มั้งครับนี่ยังสวยอยู่เลย แปดสิบแปดครับ นี่แหละพร้อมหางเลย ลากสองร้อยสบายๆเลยครับท่านผู้ชมครับ อือ มาตรฐานมากดูเหล็ก ความหนาครับ อู้ หนาจริงๆ ไม่ยาวเท่าไหร่นะ เขาขึ้นกันแบบนี้เลยเหรอเนี่ย เอาวันนี้ล้อหายเส้นหนึ่ง ฮะ นี่นะ หางสามมิตรเหรอ หางสามมิตร ไม่ยาวเท่าไหร่เนาะ พอดีเลยเลยนี่ กำลังดีเลย ไม่ยาวมากไม่เถอะทะ
ยาวนะ
พอดีเลยเลยนี่ขึ้นสองร้อย
หางสามนิดหางสวย
ย้าย
ยาวยาวเลย
อืม ดูครับ ดูคัสซีหน่อย คุ้มมา แปดแสนแปดต่อรอง สนใจอยากดูรถได้ก็โทรมาได้ครับที่เบอร์โทรผมเลยครับ ศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ด นะครับท่านผู้ชม อ๋อ ได้เครื่องใหม่ครับ ฮัลโหลครับ ครับผม นี่ครับเอาสำหรับ ท่านใดที่มองหารถ หัวลากเอาไว้ย้ายแมคโครสองร้อยครับ สนใจอยากดูรถได้ครับ อยู่นี่เลย เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ดครับ ราคานี้ถือว่าแพงไหม ผมก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องรถนี้เท่าไหร่ แต่ก็ดูเครื่องเอาครับ มาหือมาเลย โอ้ ใหญ่มากๆสามร้อยเจ็ดสิบ เทอร์โบอะไรเนี่ย เอ้าทำไมมันไม่ร้อนวะ ไม่ร้อนเท่าไหร่นะ ไอ เอช ไอ เทอร์โบไหม รุ่นนี้ผมชอบหัวมากเลยสวย หัวมันสวยดี
หัวมันเปลี่ยนแล้ว
ครับลุงเอาหัวลงเลยครับ
เนี่ยเขาเดิมนี่
ไหนหัวเดิมมัน
เรื่องนี้เขาเข้าบ้านหัวดี
เขาบอกเขาบอกอยู่ให้พี่ไปถ่ายรูปไปด้วยเขาขายถูกมาก
ไหน นั่นนะ
เออ
หัวยังดีอยู่เลย
อ๋อ
มาเจอหัวนี้มันไฟฟ้าด้วยไงก็เลยเอา
แล้วก็ขายมุกีไปด้วยนะมุกีก็ขาย
พุงกีอะไร
ใส่
มองเป็นตับเลย
พุงกีสองร้อยป่ะ
มุกีสองร้อยใช่ไหมสองร้อย
ฮะ เออ
ขายไปด้วย
ถ่ายไปด้วย
หกร้อยนะมีหกร้อยอีกคันหนึ่ง
มีหกล้อด้วยเหรอ โอ้อันนี้หัวสวยมาก ลงมาหัวลงหน่อยครับ เดี๋ยวฝนตก เปียกกรองอากาศ ผมเอาลงไม่เป็นครับ
สายมันหลุดไม่ทำ
ฮะ
สายมันหลุดไม่ทำ ไอ้วิ่งเลย ไม่ต้องทำ
ลงแบบไหนอ่ะ เอา โอ้
สายหลุดสวิต
ต้องต่อสายครับต่อสายใหม่
เออหลุดสวิตช์เนี่ย สวิตช์สวิตช์มันหลุด
อ๋อ เรียบร้อยแล้ว สุดแล้วไม่ใช่เหรอ สุดแล้ว
ให้ลงให้สุด แห้งหัก
หัวนี้ก็ซื้อเก่านอกมาวางเนี่ย
ก็
เท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่รู้ว่าลูกชายซื้อมัน โอ้หลายตังค์เลย
หัวก็สวยนะคลาสสิก
ไฟฟ้าด้วย
สวยมากเลย
อืม ไม่มีผุเลยอ่ะ
ครับสวยสวย
น้ำไม่เอาอ่ะ
ครับ
พวกน้ำมันกันเลย
ดำเหรอ
เออหาที่เจ้าหา
เดี๋ยวถ่ายให้ อ่ะใครที่สนใจก็ อยากมาดูรถโทรติดต่อผมได้เลยครับศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ดนะครับ คุยตกลงราคาจบกันที่ที่เท่าไหร่ก็อย่าลืมครับ มีค่าแนะนำนะครับ หมื่นหนึ่งครับ ค่าคอมเขาเรียกว่าค่าคอมนะ โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูคันต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ